สวัสดีครับพีเพนะครับผมวันนี้พีเพจะมาเปรียบเทียบโดยหลังจากที่พี่ใช้งานเจ้าตัว iQOO Z9X 5G กับมือถือเรทราคา 5,100 บาท กับเจ้าตัว iQOO Z9 5G กับมือถือราคา 7,800 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับผม บางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้นนะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าสับพีนะ เจ้าตัว iQOO Z9X กับตัว iQOO Z9 ในราคา 5,000 กับ 8,000 ไม่เกินนี้ ส่วนตัวรู้สึกว่ามันคุ้มมากครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับโปรโมชั่นล่าสุดนะผม ใต้คลิปนี้โปรโมชั่นมันขึ้นอยู่กับวันและเวลาบางทีเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับผมวันนี้พี่จะมาพูดคุยว่าหลังจากที่พี่ใช้งานเจ้าตัว iQOO Z9X กับตัว iQOO Z9 เราควรไปตัวไหนผม ส่วนต่างราคาต่างกันประมาณเรท 3,000 นะครับ ตัว iQOO เนาะ Z9X 5,000 ตัว iQOO Z9 ราคาเรท 8,000 ครับ พี่จะขอพูดถึงสเปคก่อนว่าสเปคมันแตกต่างกันอย่างไรบ้างสำหรับส่วนต่างที่เราเพิ่มไป 3,000 เราจะได้ความแตกต่างอะไรบ้างสำหรับผมนะ ตัว iQOO Z9X ก็ถือว่าใช้งานดีมาก แบตอึดมาก ตัว iQOO Z9 ก็ถือว่าสเปคที่อัปเกรดขึ้นมาจากตัว iQOO Z9X ครับ วันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบสเปคว่าหลังจากพี่ใช้งานมันเป็นไงบ้าง แตกต่างกันมากน้อยเพียงใดผมอย่างแรกพี่จะพูดถึงก่อนของ CPU ก่อน CPU ของตัว iQOO Z9X ครับผมใช้ตัว Snapdragon 6 Gen 1 ครับ Octa Core เล่นเกมเนาะ ROV 60 เฟรมบอกเลยว่าสบายหายห่วง Genshin Impact พี่ปรับสูงสุดก็สบายผมเลยว่าให้ปรับแค่กลางๆ ต่ำๆก็เพียงพอเนาะ PUBG บอกเลยว่าเล่นดีมาก พี่ปรับ HD ก็ถือว่าสบายหายห่วง ในส่วนของเจ้าตัว Free Fire หรือว่า Free Fire Max ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายสพี่นะ Snapdragon 6 Gen 1 ถือว่าทำการบ้านมาดีมาก จัดการความร้อนมาดีมากผม แต่ถ้าใครอัปเกรดอีก 3,000 จะได้ตัว CPU ที่เร็วที่แรงมากกว่าตัว Snapdragon 6 Gen 1 คือตัว CPU Snapdragon 7 Gen 3 ครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่า CPU นี้มันความเร็วความแรงมันแรงจริงครับ เล่น ROV Frame Rate นิ่งมาก แต่ก็เอาตรงนะมันก็สูสีกับตัว 6 Gen 1 แหละ แต่พี่รู้สึกว่าตัวนี้มันจะทำการจัดการ frame rate แล้วก็จัดการความร้อนได้อย่าง work มากครับ บอกเลยว่ามันคุ้มจริง คือ rate ไม่เกิน 8,000 ได้ CPU Snapdragon 7 Gen 3 นี่หาได้ยากมากครับ และความเร็วความแรงของเจ้าตัว iQOO Z9 สำหรับพี่นะ รู้สึกว่ามันเพียงพอมากครับ CPU ทั้งคู่สำหรับพี่นะ rate ราคา 5,000 rate ราคา 8,000 ถือว่าให้มาถือว่าคุ้มจริงครับ แถมผมตัวที่ราคา 7,850 บาท ให้แรมมา 12 จิกอ่ะ มันดีมากครับแรม2จิกนะผมกับรอม 256 ในส่วนของตัว iQOO Z9X อ่ะ ราคา rate 5,000 ได้แรม8จิกกับรอม 128 นะครับสำหรับพี่ถ้างบ 3,000 มีนะครับผม พี่รู้สึกว่าตัว iQOO Z9 จะมีความคุ้มค่ามากๆ แต่ถ้าสำหรับพี่นะ ไม่ใช่อะไรมากมายทั่วไปกล้องหลัง 50 ล้านเท่ากัน พี่ก็ใช้แค่ iQOO Z9X ครับ บอกเลยว่า Z9X คือพี่ใช้งานมา happy มาก ทั้ง 2 ตัวนี้พี่ใช้งานมา มันดีทั้งคู่นะ ถ้าใครเล่นเกมไม่ค่อยหนักมากมายอะไรครับ ไปเลยผม iQOO Z9X สำหรับพี่นะ Snapdragon 6 Gen 1 น่ะ แรงอยู่แล้วแหละ เล่นเกมได้อย่างสบายครับ แต่ถ้าใครอยากจัดเต็มไปเลยแบบเต็มเหนียวไปเลยครับผมก็ไป Snapdragon 7 นะครับผม Gen 3 ในตัว iQOO Z9 นะครับ ก็ถือว่า CPU เนาะถ้าความเร็วความแรงเนาะก็ iQOO Z9 แต่ถ้าแรงแต่งบประหยัดนะครับผมก็มาตัว iQOO Z9X พี่รู้สึกว่าพี่ชอบทั้ง 2 มันคุ้มค่าคุ้มราคาทั้ง 2 ครับ มาดูว่าหน้าจอครับว่าหน้าจอมันแตกต่างกันไหมผมสำหรับพี่เนาะรู้สึกว่าหน้าจอความชัดครับ ถ้าพูดถึงมุมมองเนาะตัว iQOO Z9X จะให้หน้าจอมา Full HD Plus แต่ถ้าเป็นตัว iQOO Z9 ให้มาเยอะมากครับผม 1.5K กับตัวอัตรา refresh rate ผมตัว iQOO Z9X คือ 120 Hz ในส่วนตัว iQOO Z9 ให้มาคือ 144 Hz บอกเลยว่าทำการบ้านมาดีมากทั้งสองครับ ซึ่งพีสัมผัสนะ ถ้าเราไม่ได้เล่นอะไรมากมาย 120 Hz ก็ถือว่าเพียงพอครับ แต่รุ่นนี้ให้มา 114 Hz นะ ตัว iQOO Z9 ถือว่า touch screen ก็ถือว่าลื่นไหลมากครับสำหรับพีรู้สึกว่า เฮ้ย ให้มาสับนี้ถือว่า ไม่ได้กักนะ ตัว iQOO Z9 ซีรีส์ตัวนี้อ่ะสำหรับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอครับ ในการใช้งานน้ำหนักถือว่าพกพาไม่แตกต่างกันมากครับ แต่ในการดีไซน์ครับ ถ้าขอบจอมีความบางมากกว่าตัว iQOO Z9 จะมีความพรีเมียมมากกว่าผมในเรื่องขอบจอของความบางครับ เพราะว่าตัว iQOO Z9 ได้หน้าจอแบบ AMOLED ครับ ในส่วนของตัว iQOO Z9X ได้หน้าจอแบบ IPS LCD ทำให้ขอบจอมันมีความแตกต่างกันครับผม แต่สีสันในการสู้แสงบอกเลยว่า ตัวที่เป็น iQOO Z9X อ่ะให้มา 1,000 นินครับ สู้แสงดีมาก แต่ถ้าตัว iQOO Z9 สามารถดันความสว่างสุดคือตัวนี้ครับผม 4,500 นินบอกเลยว่าหน้าจออย่างคมครับ เพิ่มอีก 3,000 น่ะ ได้หน้าจอ AMOLED อ่ะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับผมส่วนตัวถ้าจะเต็มอ่ะก็ iQOO Z9 ครับ แต่ถ้าประหยัดงบพี่รู้สึกว่ามันคุ้มนะ ไม่ใช้อะไรมากมาย หน้าจอ IPS สีสันดูแล้วสบายตาดีครับ ก็ไปตัว iQOO Z9X 5G ครับสพีถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับ กล้องหน้าทั้งคู่คือกล้องหน้าแบบเจาะรูครับ ก็ถือว่าทำหน้าจอในกล้องหน้าแบบเจาะรูในการดีไซน์ของหน้าจอถือว่าเพียงพอครับ ขนาดของหน้าจอเนาะ ถ้าเป็นตัว Z9 ผมจะอยู่ที่ 6.78 นิ้ว แต่ถ้าเป็นตัว Z9X เนาะอยู่ที่ 6.72 นิ้วครับ ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าในการแตะในการ touch screen ของหน้าจอก็ถือว่าดีทั้งคู่ครับ อันนี้ขอชื่นชมครับในการใช้งานผมในส่วนแบตเตอรี่ผมให้มา 6,000 มิลลิแอมป์สับพีเนาะรู้สึกว่าแบตเตอรี่อึดครับ อึดจริง แบตถือว่าอึดแล้วก็support ในการใช้งานได้อย่างเพียงพอครับผมสับพีนะรู้สึกว่า happy มากที่พีใช้งานมาครับผมแบตถือว่าอึดจริงครับสับทั้ง 2 ตัวนี้ลำโพงเป็นลำโพงคู่ครับผมเสียงบอกเลยว่าทั้งคู่ถือว่าเสียงดีมากครับผมในการใช้งานนะครับ เรื่องของประสิทธิภาพเนาะเป็น Android 14 ผมทั้งคู่ก็ถือว่าเลื่อนไหลโคลนแอปแบ่งหน้าจอได้ผมทั้งคู่สามารถทำได้ผมประสิทธิภาพในการใช้งาน ก็ถือว่าเพียงพอครับ ซึ่งพีใช้งานมาก็เป็นมือถือที่ เอาตรงๆนะ ตัว iQOO Z9X rate ราคา 5,000 ตอนนี้อ่ะถือว่าคุ้มมากครับ แต่ถ้าอัปเกรดสักหน่อยเนี่ยไป iQOO Z9 ก็ถือว่าคุ้มครับ ส่วนตัวใช้มาทั้ง 2 รุ่น ถือว่าวัสดุในการสัมผัสอ่ะ feeling ดีทั้งคู่ครับ ในการใช้งานเล่นเกมบอกเลยว่าสบายหายห่วงแล้วแหละครับ ซึ่งเอาตรงนะ ในการใช้งานสับพีรู้สึกว่ามันเพียงพอและ support ได้อย่างเพียงพอครับ ในส่วนในการชาร์จครับ ความเร็วให้มาก็ถือว่าจัดเต็มมากครับผม ตัว Z9 ให้ความเร็วในการชาร์จมาอยู่ที่ 80 วัตต์ ขณะที่ตัว iQOO Z9X ให้มาที่ 44 วัตต์สับพีรู้สึกว่าทั้ง 2 มีความเพียงพอในการใช้งานครับ ถือว่าคุณภาพดีมากครับ ในมุมมองเรื่องกล้องเนาะ กล้องหลังให้มาถ้าผม 2 ตัว คือด้านหลังคือเหมือนกันครับทั้งสองนี้คือ 50 ล้านนะผมบอกเลยว่าคุณภาพดีกรีคือโอเคมากครับ ในส่วนของเลนส์50 ล้าน แต่เลนส์คุณภาพแตกต่างกันนะผม ตัว Z9 ให้เลนส์ของตัว Sony มานะครับผมทำให้ในการถ่ายภาพตัว Sony IMX นะครับผม882 ในตัว Z9 ตัวที่เป็น Z9X จะให้เลนส์50 ล้านธรรมดามา แต่คุณภาพก็ถือว่าทำการบ้านมาดีนะ ถือว่าถ่ายรูปออกมาได้อย่างสวยงามจริงครับ ซึ่งพี่สัมผัสมาพี่ก็รู้สึกว่า Z9 ธรรมดานะหรือว่า Z9 ตัวท็อปนั่นแหละ ผมว่าโซนี่จะเก็บเนื้อสีของภาพให้มันตรงมากกว่าครับ แต่เอาตรงนะไม่แตกต่างกันมากครับ ในส่วนกล้องหน้า Z9 นะครับผมรุ่นท็อปนะจะเป็นตัวกล้องหน้าที่เป็น 16 ล้าน ซึ่งจะมีความคมชัดมากกว่าตัว Z9X ที่เป็นกล้องหน้า 8 ล้านนะผมแต่จริงๆไม่ได้แตกต่างกันมากมายผมในเรื่องกล้องนะครับ ก็กล้องหน้าสับพีนะรู้สึกว่า พึงพอใจมากเพราะว่าตัว AI มันปรับ skin tone ของตัวกล้องได้อย่าง work มากครับ เป็นมือถือที่สำหรับพี่นะรู้สึกว่ามันคุ้มมันจบครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างครบครันครับผมตัวนี้แบตถือว่าอึดทั้งวันเพียงพอครับ บอกเลยว่าเกินคุ้มครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้ระหว่างเจ้าตัว iQOO Z9X แล้วก็ iQOO Z9 แล้วผม 5G ใต้คลิปนี้บอกเลยว่าทั้ง 2 ตัวนี้ในราคา 5,000 กว่าบาท แล้วก็ราคา 4,850 บาท ถือว่าคุ้มมากครับ คุ้มจริงครับผม ตามลิงก์ด้านล่างที่พี่แนบให้เพราะว่าพี่ก็กดมาเหมือนกันครับ พี่แอบบอกว่าพี่กดสีดำมานะครับ บอกเลยว่าพี่อยากได้มาก มันแรม 12 จิกอะคือให้มาเยอะจริงครับผมตัวนี้สำหรับนี้ขอบคุณครับ